ครั้งหนึ่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ในคราวนั้น มีกุลบุตร ก็คือผู้ชายผู้หนึ่งชาวเมืองสาวัตถี ฟังธรรมของพระศาสดา มีความเลื่อมใสทูลขออุปสมบท เมื่ออุปสมบทแล้ว ได้ฉายานามว่าสังฆรักขิตะ หรือว่าสังฆรักขิต ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังจากบวชแล้วเพียงสองสามวัน น้องชายของท่านพระสังฆรักขิตนั้นเนี่ย มีบุตรชายคนหนึ่ง ก็เลยให้หลานเนี่ยมาบวชอยู่ในสำนักของสังฆรักขิตะผู้เป็นลุง แม้พระนั้นก็ มีชื่อเดียวกันเนี่ยได้ฉายาเดียวกันว่าสังฆรักขิตะเหมือนกัน จึงเรียกว่าภาคินัยสังฆรักขิต คือพระสังฆรักขิตผู้เป็นหลาน หลานจำพรรษาอยู่กับลุงนะ แต่ว่านอกพรรษานั้นเนี่ย ไปอยู่วัดใกล้บ้านแห่งหนึ่งเนี่ย ได้ผ้าจำนำพรรษามาสองผืน ผืนหนึ่งยาวเจ็ดศอกอีกผืนหนึ่งยาวแปดศอก แล้วผู้เป็นหลานก็ตั้งใจว่าจะเอามาถวาย พระอุปัชฌาย์ผู้ที่เป็นลุงเนี่ย จึงไปคอยพระเถระอยู่ที่อยู่ของท่าน เมื่อหลวงลุงมาก็ทำการต้อนรับนะ รับบาตรรับจีวรอาราธนาให้พระเถระนั่ง ล้างเท้าถวายน้ำดื่ม แล้วก็พัดหลวงลุงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็นำผ้ายาวแปดศอกออกมาถวาย อ้อนวอนว่าขอให้หลวงลุงรับไปเถิดนะเพราะเป็นความตั้งใจของตนตั้งแต่ได้มา แต่ ท่านปฏิเสธบอกว่า ผ้าสำหรับใช้ของเราเนี่ยมีบริบูรณ์แล้ว ขอให้เธอเอาไว้ใช้เอง พระผู้เป็นหลานก็อ้อนวอนถึงสามครั้งเนี่ยพระเถระก็ไม่รับยืนยันเหมือนเดิม พระหลานชายก็น้อยใจ คิดน้อยใจว่า โดยฐานะทางสายเลือดเราก็เป็นหลาน พอบวชแล้วเราก็เป็นสัทธิวิหาริก คือเป็นศิษย์อุปัชฌาย์ แม้เป็นเช่นนี้ท่านก็ไม่ประสงค์จะใช้สอยของร่วมกับเรา ท่านรังเกียจในการรับผ้า ที่เรานำมา ที่เราตั้งใจมานานว่าจะถวาย เราจะบวชอยู่ทำไมนะสึกดีกว่า น้อยเนื้อต่ำใจนะอยากจะสึก แล้วก็คิดต่อไปอีกว่าการที่เรายังเป็นหนุ่มแน่นเนี่ยยังเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นเพิ่งอายุยี่สิบต้นๆเนี่ย จะครองเรือนมันก็ตั้งตัวยากจะทำอะไรกินดีเนาะนะคิดอยู่ในใจปรุงแต่งอยู่ในใจนะพัดหลวงลุงไปก็คิดไปนะ แล้วก็คิดบอกว่าเรามีผ้า ผ้าอยู่สองผืนเนี่ย ผ้าสาดกก็คือยังไม่ได้ย้อมนะยังเป็นผ้าขาวอยู่ เอาผ้านี้ไปขาย ถ้าเอาไปขายเราซื้อแม่แพะมาตัวหนึ่ง แม่แพะเนี่ยเลี้ยงไม่นานมันก็ออกลูกเร็วนะ เมื่อแม่แพะมันออกลูกแล้ว จะขายลูกแพะ เอามาทำต้นทุน เมื่อรวมเงินได้มากแล้วจะหาผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นภรรยา ปรุงแต่งยาวมาก พอมีลูกด้วยกันคนหนึ่งก็จะพาลูกเนี่ย นั่งเกวียนมากราบหลวงลุงนี่แหละ จะให้บวชเณรอยู่กับหลวงลุงเนี่ย เราจะอุ้มลูก แต่แม่เขาบอกว่าให้เราขับเกวียนเดี๋ยวเขาจะอุ้มเอง โดยความเผลอเลอลูกหล่นลงไปอยู่ที่ทางเกวียนเนี่ยล้อเกวียนจะทับลูกเรา โกรธภรรยาจับเอาด้ามประตักตีหัวมันเนี่ยคิดปรุงแต่งไปยาวพอมาคิดถึงตอนนี้เนี่ยพระสังฆรักขิตเนี่ย ก็เอาด้ามพัดตีหัวหลวงลุงพอดี เพราะว่าคิดปรุงแต่งเตลิดไปเลยแล้วก็พัดไปด้วยเนี่ยเอาพัดตีหัวหลวงลุงเพราะเพลินไปว่านึกว่าเป็นภรรยาตน พระเถระคิดว่าเอ๊ะทำไมพระหลานชายจึง จึงทำแบบนี้ กำหนดจิตจึงรู้ เพราะท่านเป็นพระอรหันต์มีเจโตปริยญาณรู้วาระจิตอยู่แล้วจึงพูดว่า สังฆรักขิตนะเธอตีผู้หญิงไม่ได้แล้ว เรื่องอะไร จึงมาตี เราเข้าล่ะ พระสังฆรักขิตคิดว่าตายจริงพระอุปัชฌาย์รู้เรื่องที่เราคิดด้วยนะ จะอยู่เป็นพระได้ยังไงต่อไปนะจะสึกละนะ เลยได้วางพัดแล้วก็วิ่งหนีไป ภิกษุทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ร่วมอาจารย์ก็ ออกวิ่งไปตามจับมาได้ พาไปเข้าเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องทั้งปวงแล้วตรัสว่า ภิกษุ เธอทำกรรมหนักอย่างนั้นทำไม เธอเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ผู้มีความเพียร เธอบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าเช่นกับเรา ควรที่จะมีความเพียรให้เขาได้เรียกตนว่าเป็นโสดาบัน สกทาคามี อนาคามีจะมิควรหรือ เธออย่าคิดอะไรมากไปเลย มาเถิดมาฝึกฝนอบรมจิต ธรรมดาจิตย่อมรับอารมณ์ได้ไกล ท่องเที่ยวไปไกล เธอควรพยายามสำรวมจิตเพื่อให้ละราคะโทสะและโมหะอันเป็นเครื่องผูกแห่งมาร ดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ทูรังขมังเอกจรังอสรีรังคูห้าสยัง เยจิตตังสั้นยเมธสันติโมคันติมารพันธนา ชนเหล่าใดจักสำรวมจิต อันไปในที่ไกล เที่ยวไปดวงเดียวไม่มีสรีระ มีถ้ำเป็นที่อาศัยชนเหล่านั้นจะพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร พอ จบพระธรรมเทศนา พระหลานชายของ พระสังฆรักขิตก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน จากตรงนี้เนี่ย ที่พระพุทธองค์ตรัสสอน พระรูปนี้ ลึกซึ้งกินใจมากว่า เธอบวชนะเธอเป็นลูกของพระพุทธเจ้า พระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอาจเฉพาะภิกษุภิกษุณีเนี่ยที่บวชมาทุกคนเนี่ย ถือว่าเป็นพุทธชิโนรสเนี่ย คือเป็นลูกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะแห่งความเป็นสมเด็จพ่อ บวชในสำนักเป็นลูกของพระพุทธเจ้าผู้มีความเพียร เธอบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าอย่างเราเนี่ย ควรที่จะมีความเพียรให้เขาเรียกตนเองได้ว่าเป็นโสดาบัน สกทาคามี อนาคามีจนถึงพระอรหันต์เนี่ย ไม่ควรหรือ จากพุทธพจน์ตรงนี้เนี่ยทำให้ทราบว่าพระพุทธองค์ทรงชี้ชัด เป้าหมายชัดเจนเนี่ยว่า บวชมาแล้ว ต้องเป็นพระอริยเจ้าให้ได้ อย่าไปเอาทางอื่นนะ ต่อให้เขาเรียกว่า เป็นพระ นู่นพระนี่ ไม่ว่าจะเป็นพระมหาเป็นพระครูพระปลัด เจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ก็ไม่ควรค่าแก่ความเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ เพราะ สิ่งที่พระพุทธองค์อยากให้ลูกของพระองค์เป็นเนี่ยคือหลุดพ้น คือเป็นพระอริยเจ้า เพราะลาภยศสรรเสริญตำแหน่งใดๆมันก็เป็นแค่แต่งตั้ง แต่งตั้งแล้วก็มาจากการไต่เต้ามาจากการทำวิธีสารพัดเนี่ย ด้วยกาม กามอยู่ในใจเนี่ย ดังที่เคยเล่าไว้เนี่ย เรื่องกามเรื่องกินเรื่องเกียรติเนี่ยที่มันเป็นปกติของมนุษย์เรา ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ต้องมีเรื่องเหล่านี้ เรื่องกาม เป็นเรื่องที่ต้องดิ้นรนดิ้นรนแสวงหา เรื่องกิน ก็ต้องหาทุกวันเนี่ยต้องแสวงหาเช้าค่ำ เรื่องเกียรติเป็นเรื่องที่ต้องแบกไว้ สำหรับคนที่หลงตัวเองว่ามีเกียรติ พอมีเกียรติเข้ามาเนี่ยทำอะไรธรรมดาไม่ได้ ต้องมีพิธีรีตองมีขั้นมีตอนนะ มันปกปิดของจริงไปหมดนะ เป็นพิธีที่มัน มันเยินเยอะมันยาวเหยียดไปหมดนะดูอย่างพิธีทอดผ้าบังสุกุลนี้ ผู้มีเกียรติคนนั้นคนนี้เนี่ยกว่าจะเผาศพได้นะเป็นชั่วโมง ก็เพราะว่าหลงในเกียรติยศ หลงในชื่อเสียง หลงใน สิ่งเหล่านี้ คนก็ทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยนะ ทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยต้องไปนั่งรอนู่นนี่นั่นสารพัดเนี่ยถามว่าชอบไหม ไม่ชอบหรอกแต่ว่ามันอยู่ในสังคมแห่งเกียรติไปแล้วก็ต้องทำตามสังคม ทำตามๆกันไปนะ ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะได้อะไร เพราะว่าหลงคิดว่ามันเป็นของดี